สบายดีพี่น้องวัทุกคู่ทุกคนนะจ้า อยู่ห้องเด้อพี่น้องสายนอน สายนอน นี่นอนแล้ว รับแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะน้องต้อยหากอาบน้ำแล้ว ไปเบิ่งพ่อเพิ่นเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นกับหัวหน้าเพิ่นกับตามน
แม่ถามว่ามีหลายบ่ว่า เอารู้ว่าอยู่บ้าน
รถน้องต้อย
มีอยู่บ่ไอ้สายเอ็นเพิ่นว่า
เบิ่งผักพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งผักเลยพี่น้อง ไก่เด้อพี่น้อง เลี้ยงไก่นำโรงงานกะนี่ เป็ดตัวหนึ่ง ไก่ ต้นไม้ต้นตอก ต้นขิงพี่น้อง รถเฮา เฮ้ยอากาศหนาวพี่น้อง ก็หน้าห้องมัน โอ้โรงงาน มาอยู่ในโรงงานเลยนะพี่น้อง เมื่ออื่นก็กลับแล้วกลับตอนเช้า ดอกแค โอ้บ่ได้เก็บเมื่อเนาะดอกแคเนี่ย เดี๋ยวจังหน่อยน้องต่อยเก็บอ่ะ
ครับ เฮ็ดแบบ
เนี่ย มองแบบที่ออกออกแน่นอนที่
นี่หยัง ปะ ปลาซิดเบ็ดวะนี่
แม่ ลูก
นี่ยังอันนี้
หมู
หมู ปลายังอ่ะ
ปลาเจ็ดหัว
ปลายังอันนี้ปลาย้อนบ่ปลา
ปลาย่อน
ปลาย้อน
อันนี้ปลาเปาะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เรื่องน้ำร้อนก็หนาว
มะนาว ต้นมะฮุ่งนะพี่น้อง อยู่ในตีนผาเลยตีนภูเลย ต้นมะเขือน้ำ เฮ้ยหนาวลมแห้งเด้ ผักของเฮาเด้อพี่น้องเนี่ย ผักสลัด นี่สลัด กินจนหมดแล้ว อันนี้สลัดสีม่วงอันนี้ หดน้ำเลยเด้อพี่น้อง ต้นมะถั่วนำ ใบกะเพรา ต้นม่วง รีวิวห้อง รีวิวผัก รีวิว นี่ ต้นมะแข้งน้ำ มีมะเขือน้ำพี่น้องนี่ นี่ เออตามนน่ะ ล้างถ้วย อืม หอม หอมรวมบองงาม อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ ทันได้ออกมา ออกแล้วบ้างไหน ออกแล้วเนี่ย น่าจะนกกินเบิดเลยหอมเปรย์ก็มี เออ มีไก่ได้พี่น้องอยู่เนี่ย ต้นนางนำ หน้าพลนะจะมีน้ำได้พี่น้องเรียบห้วยนี่ค่ะ เรียบนี่นะ แต่ยามนี้มันแห้งแล้วเนาะ มันบ่มีน้ำ อ๋อ โอ้ มีไก่นำ คู่ผัวเมียไก่ สีขาว สีแดง ผักบุ้งนำ ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะผักบุ้ง บนห้อยผักได้นะคะหมดแล้วผักนะ หนาว เฮ็ดยัง <laughs> ล้างถ้วยผู้สาวล้างถ้วย
หนาวหนาว
โอ้ย ลมแห้งขนาดเลยผม เฮ้ย หนาว ลมเนาะวันนี้เนาะ
นอนเป็นมื้อเลยค่ะมันไปห้องเรียน
เออ
อ๋อ
จนสั้นแล้วนี้ออกมานี่อาบน้ำเลย ดูซักผ้า กัน ลูกชายนอนเนาะพี่น้อง เฮ้ย หนาว ผักคะน้าอันนี้ น้อยหนึ่ง สามก๊กนึง กินหมดแล้ว เออ พอบอก พอบอกกัน อืม
เอามือทำไมหน้าโรงงานไม่มีห้องอยู่เหรอ
อะไรสิล้างรถ
หมา หมาใครอ่ะ อ๋อก็พี่ พี่ทำหน้าที่แทนผมได้แล้วนี่ จัดเลยจัดเลย
เฮ็ดจังสิล้างถ้วยบ่ สิล้างถ้วย
ฮะ บ่
บ่ เออเสร็จโต๊ะ เจ้าก็บ่น้ำล้างเลยจ้ะ
ก็มันนานแห้ง
อันนั้นแห้ง อะละไมตุ เสียดกินอยู่นี่มื้อเนี่ย อ่าถูถู ถูถู จักหน่อยล้างถ้วย
มาเนียว
มีแต่แข็งนะ มันแข็ง
โอ้
เออได้อยู่ หินนะพี่น้อง
ได้
เดี๋ยวสิไปเอาข้าวอ่ะ ยังอยู่บ่ไม่กินเบิดหรอบ่
เอายังไงเดียว
ยังหน่อยเดียว
พออยู่บ่
จักเลยเบิ่งข้าวนะ อ่าตื่นแล้ว โอ
ยังไงเดียวยัง้ได้
โอ้ไอหากระตื่นเครียดไหม
เอาเลยเลยเลยลูก้
โอ ไอพวกเอาเด้อให้พวกเอาเด้อ
เฮ้ยล่ะ
อือ
พอจะบอก
ม่อนแม่ฮะ โอ้ยให้พวกเอาเด้อให้พวกเอาเด้อ
อ่า อ่าโอ้ยตื่นบ่เห็นไผบ่นะโอ้ยแข็งแข็ง
ตื่นมาบ่เห็นไหม
อ่า ขันมาขันมา
ให้ตื่นมาบ่มีเห็นไหม ยังมาบ่เห็นไหมให้อาย
เออ ใส่สุดหนาให้ลูกอีกก่อน
เด้ๆสุดนี่
อันนั้น
เอ้ยสิส่งให้มันบ่
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เอ้ยใจบ่ดีอุ้มก่อนอุ้มก่อน
อมกันอมกัน
อุ้มก่อนอุ้มก่อนเดี๋ยวสิหาเสื้อให้ลูกอ่ะ
เออ อ่าเดี๋ยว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 ้
เอ ยให้อย่างนี้
เดี๋ยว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 
นุ่งส่งซะอีกหนาวหั่น
พ่อใช้ช่วงกันเด้อ ว้ายมือพ่อเย็นใจ โอ้
เอาบ่ก็คิดให้บ่ไกลๆบ่ไกลๆจะเอยะเอ
เอ
เอ จะเอ นอนน้อยเดียวนะ
สบายดีป่ะลูก
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช้ชงให้ลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช้ชงให้ลูกก่อน อู้
ใจบุดีป่ะโอ้ย มาตื่นนอนใจบุดีป่ะใช่
เอเอ ฮะเอ มันลูดมามันบ่เห็นให้ จะเอ อาชิลาเด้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 จะเอ เฮ้ย
ที่ให้แต่ได้นี่ได้ นะลูก
ไอเอไอ
เอานอกไว้
อ๋อยังหนาวอยู่ส่งตีนลูกใช่ดูลูกก่อน
ใช่
จะค่อยเว้นใจแล้วค่อยจะหาให้ คลิปนี้กัน
แม่เอ้ยส่งตีนให้ลูกแม่แม่เอ้ย
ได้ยังมากินกับข้าวเฮา
อืม
ยังไง นี่ข้าวเด้อพี่น้องนะ
เออข้าวและแกงจืด
ข้าวนี้ข้าวเจ้า อันนี้มันยังคือเป็นแบบนี้ขั่วปะ
ขั่วหมู
อ๋อ ขั่วหมูฉันเป็นสีแดงๆเลย
อะไร
เก่งจืดว่าเนี่ย
แม่
อ๋อเขาเรียกว่ากรณี <laughs> สีเหลืองๆ เก่งจืดกินกับขั่วนี่ อืม เห็นตาตาเลยเห็นตาตาเลย <laughs> หนาวบ่สิออกเนาะเอ้ยบางคนหล่อนะคนหล่อ ไปเอาไปนอกเลยวันนี้สองแม่ลูกนี่ แม่สิกินข้าว สิกินข้าวได้พี่น้องบัดนี้ ขั่วหมู ขั่วหมูเมนูอหย่างน้องแต่บ่หัวนี่มันออกสีแดงๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปเป็นเรื่องเดียวด้วยจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิกินข้าวคลิปนี้ก็สบายดี โอ้ข้าว ข้าวเจ้าด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย